สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมนะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นแอนก็ย้ำเหมือนเดิมนะ ชาวพฤษภคะว่าอ่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะอยากรู้ดวงส่วนตัว add Line มา แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นดวงรวมนะคะเป็น general reading มันอาจจะยังไม่ใช่พลังงานของเราในคลิปนี้เนาะหรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ ก็รับชมไว้เป็น guideline นะคะ อย่างที่บอกนะเป็นดวงทั่วไปอ่ะมาเริ่มกันที่คนโสดเหมือนเดิมค่ะ ชาวพฤษภค่ะ มาดูกันว่าช่วงนี้คนโสดชาวพฤษภจะโดดเด่นในด้านไหน จะ lucky in love หรือว่าจะ lucky in game นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Energy ค่อนข้างชัดอะ คุณจะมีคุณกำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตเร็วๆนี้ค่ะ แล้วเป็นฝ่ายเดินหน้าจีบด้วย นะคะจะเป็นฝ่ายที่เข้าหาคุณก่อนอะคนคนนี้นะคะเป็นเพื่อน เป็นคนในแวดวง เป็นเพื่อนของเพื่อน หรือเพื่อนแนะนำให้รู้จัก หรือเขาอาจจะมากับเพื่อนคุณแล้วมาเจอคุณ รู้สึกว่าจะแอบมองคุณมาตั้งนานแล้วอะแอบปลื้มแอบชอบมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ถูกใจ แต่ว่าอาจจะด้วยความที่เขาเป็นคนขี้อาย เป็นคนไม่ค่อยพูด เป็นคนเงียบๆนะคะ ทำให้เขาไม่กล้าที่จะแบบเริ่มต้นความสัมพันธ์ก่อน หรือไม่กล้าที่จะจีบเราก่อน หรืออาจจะไม่แน่ใจว่าเราโสดหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ เขาอาจจะตัดสินใจที่จะ พยายามที่จะจีบหรือว่าพยายามที่อาจจะไปถามเรื่องของเรากับคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยว่าโสดอยู่หรือเปล่าจีบได้ไหมคนนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เอาใหม่ดีกว่า ถ้าใช่เดี๋ยวมันก็จะกลับมาอีกเนาะไพ่ใบนั้น เมื่อกี้มันติดกันมาสองใบเนาะก็เลยสับใหม่นะคะ อ่าโอเค แล้วถามว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อแอนว่ามันมันดูเป็นอะไรที่ ที่ดีอะถามแอนแอนว่ามันดี ถึงแม้ว่ามันจะมีบางช่วงที่พอคุยกันไปแล้วอาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่ อาจจะรู้สึกว่าโอ้มันยากจังเลย หรือแบบจะไปรอดหรือเปล่า แต่นั่นแสดงถึงการที่คุณกับเขาพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันนะคะ มันอยู่ในช่วงของการเรียนรู้เนาะ มันก็มีบ้างในช่วงที่รู้สึกว่าบางอย่างของเขาไม่ถูกใจเรา บางอย่างของเราไม่ถูกใจเขา แต่แอนมองเห็นการพยายามที่จะปรับ พยายามที่จะเปลี่ยน พยายามที่จะเรียนรู้กันและกัน และทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ดีในอนาคตอะค่ะ ด้วยความที่คุณกับเขาอะเป็นพื้นฐานจิตใจดีทั้งคู่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ปิดตัวเองทั้งคู่ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีลักษณะที่แบบ เขาเป็นคนขี้อายเป็นคนคิดมากแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกอะค่ะแต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็คือเออถ้าถ้ารู้สึกว่าชอบก็อยากจะลองคุยดูอยากจะลองคบดูแต่ว่าอาจจะแสดงออกไม่เก่งนะคนคนนี้คุณอาจจะไปคาดหวังความโรแมนติกอะไรจากเขามาไม่ค่อยได้หรือเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรเนี้ยเขาอาจจะไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่าเป็นคนที่จิตใจดีค่ะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเหมือนกับลมหรือน้ำกับไฟเหมือนแบบ อะไรที่มันตรงข้ามค่อนข้างมากอะค่ะเขาอาจจะเป็นคนใจเย็นเราอาจจะเป็นคนใจร้อนอะไรเงี้ยนะคะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะคะซึ่งความรู้สึกที่แอนได้จากไพ่แต่ละใบ energy ที่เปิดมาแอนว่ามันโอเคเลยค่ะนะคะมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นคู่รักที่ตอนแรกมันอาจจะอาจจะยังไม่ค่อยตรงใจนักอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาอาจจะต้องใช้เวลาในการคบหาแต่แอนมองว่านี่คือคู่ที่พัฒนาได้นะคะพัฒนาได้แล้วมันเป็นการพัฒนาในแบบที่ เอ่อ เราอาจจะไม่รู้ตัวว่า สุดท้ายแล้วเราชอบเขาเมื่อไหร่หรือเราชอบเขาเพราะอะไรแต่รู้ตัวอีกทีก็คือชอบเขาไปแล้วอ่ะมันเหมือนรักซึมลึกมันเหมือนกับค่อยๆศึกษากันค่อยๆผูกพันกันค่อยๆเรียนรู้กันงอนกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างปรับความเข้าใจกันบ้างนะคะแอนว่ามันเป็นความรักที่น่ารักอ่ะนะคะมันเป็นความรักในแบบที่เป็นความรักจริงๆนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามขอให้ ถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากให้ศึกษากันในแบบที่โอเคถ้าทะเลาะกันก็ อย่าทะเลาะกันด้วยความรู้สึกว่าเอาชนะค้าคานอยากให้คบกันแบบที่เป็นผู้ใหญ่อยากให้รู้อยากให้คบกันในแบบที่เข้าใจกันและกันตั้งใจศึกษากันและกันไม่ใช่คบกันเพื่อที่จะเธอจะต้องยอมฉันสิเธอชอบฉันไม่ใช่หรอเธอมาจีบฉันไม่ใช่หรอหรือคุณต้องเป็นผู้ตามผมเสมออะไรแบบนี้นะคะแบบนั้นไม่เอานะคะไม่น่ารักเนาะ อ่ะมาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวพฤษภเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ เป็นคู่ที่ได้แต่คิดถึง แต่ทำอะไรมากไม่ค่อยได้ เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเขาตีกรอบให้เราค่อนข้างมาก จะพูดจะทักจะคุยอะไรแต่ละทีต้องรอให้เขาเป็นฝ่ายทักมาหรือถ้าเราโทรหาเขาเองบางทีเขาไม่รับแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาสะดวกเขาจะโทรกลับเป็นความสัมพันธ์ที่คิดถึงก็แสดงออกมากไม่ค่อยได้หรือไปเจอกันก็แสดงออกมากไม่ค่อยได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่บางครั้งคุณคิดว่าคุณอยากจะออกไปจากตรงนี้แต่ก็ยังไปไม่ได้แบบนี้นะคะเขามีกรอบมีกำแพงให้เราค่อนข้างเยอะจนเรารู้สึกว่าเออเราควรจะอยู่ตรงนี้ต่อไปหรือเปล่านะคะเขาให้ความสำคัญเราเท่าที่เราควรจะได้รับแล้วหรือยังขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยค่ะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาเอาชนะความรู้สึกเราได้แล้ว เขาชนะใจเราได้แล้ว แล้วทีนี้เขาจะทำยังไงก็ได้ เขาคือคนคุมเกม เขาคือคนคุมกฎ ความรักในครั้งนี้เขาคือ ตัวดำเนินเรื่อง นะคะ จะไปจะอยู่จะ ยังไงต่อไปนะคะ เขาจะมองทุกอย่างเป็น step เป็น step คนคนนี้มองความสัมพันธ์เนี้ยโดยใช้สมองเต็มที่เลยนะคะว่าควรจะเป็นยังไง ควรจะได้แค่ไหน ควรจะให้เท่าไหร่นะคะ แล้วเขาไม่ชอบให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นที่รับรู้ในวงกว้าง ไม่ชอบให้เราเอาไปลงโซเชียลไปเปิดเผยไปบอกคนอื่น อยากให้เป็นความลับ อยากให้รักกันแบบรู้กันสองคนแบบนี้ค่ะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ สุดท้ายแล้วเราอาจจะเป็นฝ่ายถอยออกมาเองเนาะ เราอาจจะยอมรับนะคะว่า โอเค คนเดียวไม่เหงาเท่าสองคนนะคะ ถ้ามีแบบนี้มันไม่มีอนาคต มันมองไม่เห็นเลยว่าจะไปยังไง ให้ความหวังเราไปวันๆ เอาใจเราไปวันๆนะคะ มันเป็นความสุขฉาบฉวยหรือเปล่า เป็นความสุขภายนอกหรือเปล่า มันได้ไม่คุ้มเสียหรือเปล่า นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ย เฝ้าถามตัวเองนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นเรานั่นแหละที่ตัดสินใจว่าโอเค ถอยออกมาดีกว่า นี่อาจจะไม่ใช่เกมที่เราจะเอาชนะได้ หรือไม่ใช่เกมที่เราควรจะลงแข่งขันด้วยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ว่าในช่วงนี้ใครที่มีความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะได้ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีค่าพอที่จะให้คุณเสียเวลาอยู่อีกต่อไปอะไรแบบนั้นนะคะ อ่า ทีนี้มาถึงคนมีคู่ค่ะ คุณกับเขาอ่ะเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันมากๆ เป็นคู่ที่แบบ พอคบกันแล้วอ่ะมันเหมือนคู่บุญเลยอ่ะ มันเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันแล้วก็เติมเต็มกัน คุณไม่เก่งตรงนี้ เขาเก่ง เขาไม่เก่งตรงนี้ คุณเก่ง หรือคุณเติมตรงนี้ในส่วนที่เขาขาด เขาเติมตรงนี้ในส่วนที่คุณขาด แน่นอนความสัมพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะในสถานะคู่รักหรือแฟนหรือสามีภรรยาหรือใดๆก็ตามนะคะ เป็นคู่ชีวิตใดๆก็ตามเนี่ยมันมีอุปสรรคอยู่แล้ว แต่ทุกครั้งที่มีปัญหาคุณสองคนใช้ปัญญาในการที่จะฝ่าไป ใช้ความสามารถในการที่จะฝ่าไปนะคะ ไปในแบบอย่างที่มันถูกทำนองคลองธรรมอ่ะ ไม่คิดที่จะออกไปนอกลู่นอกทางหรือชักชวนกันไปในทางผิดๆ นี่คือ energy ของ ของคู่บุญเลยนะคะ และเร็วๆนี้นะคะ คุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือการงานหรืออาจจะคิดลงทุนร่วมกันนะคะ หรือมันอาจจะหมายถึงการแต่งงาน เพราะว่ามีหนึ่งไม้แล้วก็มีไฮโลแฟนอยู่ตรงนี้ มันอาจจะเหมือนกับ มาคิดเรื่องแต่งงานเรื่องมั่นหมายหรือบางคู่แต่งงานกันแล้ว อาจจะมาคิดเรื่องที่จะขยับขยายซื้อบ้านซื้อรถซื้อทรัพย์สินหรือมีน้องอย่างเงี้ยมีลูกอย่างเงี้ยนะคะ แต่ขอบอกเลยว่าคู่เนี้ยเป็นคู่ที่หนักแน่นมากๆ เป็นคู่ที่น่ารักมากๆ และเป็นคู่ที่ไม่เคยมีปัญหาแบบที่มันแบบ แย่อย่างเช่น แอบขโมยเงินของอีกฝ่ายหนึ่งไปเล่นการพนัน หรือแอบนอกใจหรืออะไรจะไม่มีปัญหานี้เลยสำหรับคู่นี้คือคู่บุญจริงๆนะคะ ปัญหาจะเป็นปัญหาที่มากระทบอย่างเช่นเออการงานมีปัญหาการเงินธุรกิจสภาพสังคมเศรษฐกิจแบบนี้เท่านั้นเองนะคะ แต่ไม่เคยมาจากนิสัยใจคอว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ดีอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีนะคะ เป็นคนที่ศีลเสมอกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ห่วงเลยอะนะคะ ไม่ว่าตอนนี้จะเจออุปสรรคอะไรจะเจอปัญหาอะไรอยู่อดทนค่ะเชื่อเถอะว่าคุณกับเขายังไปด้วยกันได้อีกไกล ในอนาคตยังมีอะไรที่จะต้องสู้ไปอีกเยอะนะคะ แน่นอนชีวิตจริงมันไม่ใช่นวนิยาย มันไม่ใช่เทพนิยายที่จะแบบโอ้ย perfect ทุกอย่างดีทุกอย่างราบรื่นทุกอย่าง เป็นคู่บุญแล้วทำไมชีวิตลำบากขนาดนี้อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ คู่บุญก็หมายถึงว่าเรามี เราอาจจะลำบากในเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือใดๆก็ตาม แต่พอเรามาอยู่กับคนนี้ทุกครั้งที่เราเห็นเขาเรากลับบ้านเรามีความสุข ทุกครั้งที่เราเจอเขาเรามีกำลังใจ การมีคนคนนี้อยู่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องสู้ไปคนเดียวแบบนั้นนะคะ เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าชักจูงกันไปในทางที่ผิดก่อหนี้ก่อสินให้เราต้องตามชดใช้หรือสร้างปัญหาให้เราไม่รู้จบติดยาอะไรแบบนั้นนะคะ ไม่มีทางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ขอให้ไปด้วยความเข้าใจคุณกับเขาแอนมองว่ามันเป็นคู่รักที่น่ารักอยู่แล้วนะคะ ไม่มีอะไรต้องห่วงเพียงแต่ในบางครั้งแน่นอนชีวิตคู่อย่างที่บอกเราอย่าคาดหวังว่ามันจะราบรื่นไปหมดนะคะ หรือถ้าช่วงนี้มีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองสังคมมันรุมเร้านะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าบางคู่อาจจะแบบตั้งครรภ์ขึ้นมาพอดีในช่วงนี้แล้วกังวลอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะขอให้ใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆแก้ทุกปัญหามันมีทางออก แต่ขอให้รู้ว่าคุณกับเขาอ่ะความสัมพันธ์น่ะมันเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่เกื้อกันค่ะ อย่าคิดว่าจะไปคนเดียวนะคะ ถ้าไปด้วยกันอาจจะไปได้ไกลกว่านะคะอ่ะทีนี้เรียบร้อยแล้วทั้งสามสถานะชาวพฤษภเดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ